วันนี้จะมาแนะนำกัปตันเกาหลีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วยร้อนแบบไม่ง้อไฟ เพียงแค่มีน้ำก็สามารถทำทานได้แล้วค่ะ มาดูข้างในกันค่ะ เขาจะแบ่งเป็น 2 ชั้นนะคะ ชั้นแรกค่ะ เขาก็จะมีผงปรุงรส มีเส้นมาม่านะคะ หรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองนะคะ แล้วก็เนื้อปลาปรุงรสค่ะ ส่วนชั้นที่ 2 นะคะ เขาก็จะมีช้อนส้อมพลาสติกมาให้ค่ะ มีถุงทำความร้อนนะคะ หรือว่า heating bag ค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ ก็คือเราแยกถ้วยพลาสติกออกมาจากกันก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปค่ะ ใส่เนื้อปลาปรุงรสนะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ จากนั้นนะคะก็เติมน้ำให้ท่วมเส้นเลยค่ะ ส่วนชั้นที่2นะคะ เราก็จะใส่ถุงทำความร้อนลงไปค่ะ แกะถุงออกมาจากซองนะคะ จะเป็นถุงสีขาวๆค่ะ จากนั้นนะคะ เติมน้ำลงไปให้ถึงขอบล่างค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ถุงมันจะค่อยๆดูดน้ำเข้าไปแล้วมีความร้อนออกมาค่ะ อันนี้เราจะให้เห็นว่ามันน้ำเดือดนะ จริงๆเพื่อนๆต้องใส่ชามลงไปเลยนะคะ มันจะได้ไม่ร้อนนะ จากนั้นปิดฝาค่ะ ซึ่งตรงฝาเนี่ยเขาก็จะมีรูระบายความร้อนออกมาด้วยนะคะ วัสดุของเขาค่ะสามารถทนความร้อนได้ถึง 120 องศาเลยค่ะ จากนั้นรอ 7-10 นาทีก็ทานได้เลยค่ะ เนื้อปลานะคะกำลังหนึบกำลังดีเลย ส่วนเส้นเนี่ยก็เหนียวนุ่มมากๆนะคะ ทานไปเนี่ยก็ยังร้อนอยู่ในตัวด้วยนะ ดีมากๆเลยค่ะ